พ่อนางกำลังทำอันนี้อยู่ค่ะ
You helping?
มาไขโต๊ะพ่อเปลี่ยน เคาน์เตอร์ให้เขาส่งมาให้ดูนางไปแกล้งพ่อนาง
Oh, yeah, Oh, yeah. Oh, yeah. Think you need to stand up underneath me.
นางไปจูบค่ะอีวิกกี้อีตอแหล วิกกี้สายแบล
Diggy Lou.
วิกกี้สายแบลไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โหอีโรซี่อีบ้าอีอ้วน เข้าไปอีกแล้วอ่ะรอดอีกรอดท้องได้ลูกไม่ใช่ช้างนะนั่น น่ะ
What you doing?
อ่ะเอาอีกค่ะเอาอีก go for it ดูนะ <laughs> วิกกี้
What are you doing?
ดูหนูดูขนหน้าหนูเป็นอย่างนั้นเนี่ย
What are you doing?
เอาอีกแล้ว
Oh.
เอาอีโรซี่ยังไม่รอดเลยเห็นไหม มาอีกแล้วค่ะ <laughs> อีบ้าเอ้ย อีวิกกี้อีหมาสายแบลนี่หมาสายอะไรหมาสายตัวแหล่อีตัวนี้น่ะเนี่ยมันนางชอบอ้อล้ออีโรซี่นะวิกกี้สายแบลวิกกี้สายแบลหวัดดีพี่ออยก่อน วิกกี้หวัดดีพี่ออยเชียงใหม่ก่อนก็ปิดใจอ่ะเข้าไปแหมมาเฮ้อ นี่นางจะมาอีกไหมนางมาอีกค่ะ วิกกี้สายแบล กี้สวัสดีพี่เจก่อนก็พี่ออยก่อนหนูจะเอาอะไรหนูกินยาหรือยังไปไปกินยาไปเร็วๆวิกกี้มากินยาเร็วๆไปกินยาเร็วๆ ไปกินยาไหนไหนยาอยู่ไหนยาอยู่ไหนกินยาหรือยัง หนูกินยาบำรุงหรือยังคะ หนูกินยาบำรุงหรือยังคะ เร็ววิกกี้ sit down ก่อนเอาโรซี่ให้1 เม็ดนะวันนี้ sit down ก่อน นี่ค่ะยาบำรุงของเขานะคะนี่นะคะยาบำรุงกระดูกนะคะ นี่ค่ะ sit down ก่อนโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะโรซี่ด้วย โอ้โหเก่งมากเลยวิกกี้ใส่แบล วิกกี้ใส่เบลก่อนบอกให้เบลนะบอกเบล มันเคี้ยวเนาะคุยกับหมาเนี่ยโอ้โหกินนะคะบำรุงกระดูกของหมาค่ะแล้วของคนอ่ะลูกไปไหนลูก โอ้ดูเขายกขาดูเขายกขาตอแหลเมื่อกี้นั่นน่ะอันนั้นสายตอแหลนี่สายแบล ตอแหล โรซี่ โรซี่หน้าแหลมตันหยงตันหยง วิกกี้แบล ตันหยง ฉันเรียกหล่อนหล่อนไม่ต้องหันไปข้างหลัง หมุนหมุน โรซี่หมุนหมุนหมุนโรซี่หมุน หมุน ไปดู daddy กันเร็วๆไปไม่เร็วๆเราต้องมาใส่แบลกันเร็วๆเรามานั่งแกล้ง daddy กันเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ววิกกี้ใส่เบลก่อนสวัสดีค่ะก่อน กี้สวัสดีค่ะก่อนโอ้ยอีตอเหลนี่อีเบล เอาไปทำยุ่งอะไรของฉันนั่นน่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสามีเซ็กซี่มาก เอา go get him go get him go get him รู้เรื่องอะไรหนูจะมาอ้อนล้อเลยล่ะ นางไปหาพ่อนางอีกแล้วค่ะ
What are you doing? Oh, you butthole.
นางไปวิ่งรอด
You butthole.
อีวิก
You butthole.
กี้ส ลวนมาก
You ain't getting anything. You ain't getting anything.
นางคิดถึง พ่อนางแน่เลยเนาะ
Oh.
วิกกี้อยู่เป็นอะไร อ่ะดมก้นฉัน
You butthole. Oh. Oh. Turd.
What are you doing, baby? Oh, you'll break my glasses, you turd.
โรซี่ she crazy เนาะมาอีกแล้วค่ะอ่ะอ่ะอ่ะโอเคนะคะ love you guys ค่ะบ๊ายบายวิกกี้มาบ๊ายบายก่อน ใส่แบลอ่ะอะไรอ่ะอ่ะใส่แบลสวัสดีค่ะก่อนโอเคค่ะบ๊ายบาย